วันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนไปเที่ยวที่วัดน้อยสีลมกันนะคะ เราก็เริ่มจากการขับรถออกจากวัดสลุยของเราค่ะ ผ่านถนนสาทรใต้นะคะ วัดน้อยสีลมจะอยู่ตรงข้ามกับวัดสลุยค่ะ ขับรถใช้เวลาประมาณ 10 นาทีนะคะ นี่ค่ะ ประตูทางเข้าวัดน้อยคณะ MEP นะคะ แล้วก็เข้ามาภายในบริเวณวัดค่ะ วันนี้มากับน้องชายสุดหล่อคุณปัญญาค่ะ น้องที่วัดนะคะ เราจัดดอกไม้ด้วยกัน แล้วก็ยกดอกไม้มาเพื่อที่จะมาถวายที่วัดน้อยที่สีลมค่ะ ที่วัดน้อยนี้นะคะ จะมีมิสซาทุกวันอาทิตย์เวลา 10 นาฬิกานะคะ มิสซาจะเป็นภาษาฝรั่งเศสค่ะ เพราะว่าเป็นคณะมิสซังต่างประเทศแห่งกรุงปารีสนะคะ มีคุณพ่อบริสเทสตูเป็นเจ้าคณะนะคะ แล้วก็เป็นคุณพ่อเจ้าอาวาสที่วัดนี้นะคะ ทุกวันเสาร์ช่วงบ่ายเราก็จะจัดดอกไม้ที่วัดสลุย แล้วก็นำมาที่วัดน้อยค่ะ ที่สีลมนี้นะคะ ก็จะมีวางที่หน้าพระแท่น วางตรงบริเวณแม่พระ พระรูปแม่พระ วางตรงตู้ศีล แล้วก็วางตรงด้านหน้าจุดอ่านบทอ่านนะคะ อันนี้พาชมภายในวัดน้อยที่สีลมนะคะ นี่ค่ะ เป็นวัดน้อยน่ารักน่ารัก ไม่ได้ใหญ่มากค่ะ น่าจะจุคนได้ประมาณ 100-150 คนนะคะ หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้ถ้านั่งเบียดเบียดกัน นี่นะคะ มีกระจกเงาที่สวยงาม อันนี้คือบริเวณด้านนอก นี่นะคะ ด้านนอกวัด มีต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงาร่มรื่นนะคะ นี่ค่ะ ท่านที่ต้องการมาร่วมพิธีมิสซาเป็นภาษาฝรั่งเศส สามารถมาได้นะคะ ทุกวันอาทิตย์รอบ 10 นาฬิกาค่ะ ตัวตึกด้านหลังก็จะเป็นบ้านพักของคุณพ่อนะคะ แล้วนี่ก็กลับแล้วค่ะ กลับวัดก็จะผ่านวัดแขกนะคะ ที่นี่ก็จะมีคนมาไหว้พระแม่อุมาเทวีเยอะแทบทุกวันเลยค่ะ ตรงข้ามก็จะเป็นวัดสลุยของเราค่ะ ทะลุไปถนนสาทรใต้ค่ะ